คุณคิดว่าแอร์เบอร์ 5 ประหยัดไฟจริงหรือ คุณเคยสงสัยไหมว่าเครื่องปรับอากาศประหยัดไฟเบอร์ 5 ซึ่งผ่านการทดสอบวัดค่าประสิทธิภาพจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนั้น ยังได้ประสิทธิภาพตามที่ระบุไว้หรือไม่ สมาคมผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ได้สุ่มซื้อเครื่องปรับอากาศในท้องตลาดจากร้านค้าต่างๆ ที่ได้รับความนิยมจากในท้องตลาดมา 5 ยี่ห้อด้วยกัน จากนั้นได้ส่งไปให้สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นห้องทดสอบของรัฐที่ใช้ในการทดสอบแอร์เบอร์ 5 ให้ทำการทดสอบวัดค่าประสิทธิภาพพลังงาน ตามโครงการศึกษาประสิทธิภาพพลังงานเครื่องปรับอากาศในประเทศไทย โดยได้เลือกมาจำนวน 3 ขนาดคือ 9,000 BTU ต่อชั่วโมง 12,000 BTU ต่อชั่วโมง และ 18,000 BTU ต่อชั่วโมง เครื่องปรับอากาศทั้งหมดถูกส่งไปทดสอบณศูนย์ปฏิบัติการและมาตรฐาน สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ นิคมอุตสาหกรรมบางปู ผลการทดสอบประสิทธิภาพพลังงานของศูนย์ปฏิบัติการและมาตรฐาน สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ได้สรุปผลการทดสอบว่า แอร์ที่นำมาทดสอบนั้นผ่านเกณฑ์การทดสอบไม่ถึง 50% ซึ่งเกณฑ์ดังกล่าว การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกำหนดค่าประสิทธิภาพพลังงานของเครื่องปรับอากาศเบอร์ 5 ต้องมีค่าพลังงาน 11% ขึ้นไป และกำหนดให้มีค่าความแตกต่างประสิทธิภาพพลังงานในท้องตลาดไม่เกิน 5% และต้องไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กฟผ.กำหนดไว้ 1. การทดสอบได้ใช้เงื่อนไขและสภาพของการทดสอบดังนี้ 1. ใช้น้ำยาทำความเย็นเป็นชนิดเดียวกันทั้งหมดในการทดสอบประสิทธิภาพ 2. ใช้ห้องทดสอบเดียวกันกับเครื่องปรับอากาศที่มีขนาดเท่ากัน 3. ใช้มาตรฐานในการวัดและทดสอบตามมาตรฐานการทดสอบเครื่องปรับอากาศเบอร์ 5 4. ใช้การติดตั้ง การปรับตั้งการทำงานของเครื่องปรับอากาศ ตามรายละเอียดในคู่มือการใช้งานที่แนบมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศยี่ห้อนั้นๆ นอกจากนั้นแล้ว ยังมีวิธีการดูฉลากเบอร์ 5 โดยมีวิธีการสังเกตดูฉลากแอร์เบอร์ 5 ดังนี้ 1. สังเกตที่แถบโค้งครึ่งวงกลม จะต้องแสดงตัวเลขบอกระดับประสิทธิภาพระดับ 5 เป็นสีแดงชัดเจน โดยตรงจุดศูนย์กลางของแถบโค้งครึ่งวงกลม จะต้องมีเลข 5 สีขาว บอกระดับประสิทธิภาพอยู่ในช่องวงกลมสีแดง เพื่อเป็นการย้ำบอกระดับประสิทธิภาพอย่างชัดเจน 2. จะต้องระบุปี 2008 ซึ่งเป็นปีที่มีการปรับค่าประสิทธิภาพพลังงาน 3. จะต้องแสดงค่าตัวเลขการใช้พลังงานไฟฟ้าต่อปี และค่าไฟฟ้าต่อปี รวมถึงค่าประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศ ฉลากที่ได้เบอร์ 5 ต้องมีค่าประสิทธิภาพตั้งแต่ 11 BTU ต่อชั่วโมง ต่อวัตต์ 4. จะต้องแสดงยี่ห้อ รุ่น และขนาดของเครื่องปรับอากาศ ที่ฉลากนี้ระบุระดับประสิทธิภาพอยู่ 5. ที่สำคัญอย่างมาก จะต้องมีสัญลักษณ์กระทรวงพลังงานเป็นลายน้ำปรากฏอยู่บริเวณตรงกลางกำกับไว้อย่างชัดเจน